สวัสดีค่ะ รายการรักลูก The Expert Talk ดอยสุชาดาบรรณาธิการรักลูกนะคะ The Expert Talk อี พี นี้ค่ะ เราอยู่ที่โรงพยาบาลวิมุตนะคะ ดอยอยู่กับคุณหมอหลิวค่ะ แพทย์หญิงศรีวลีศรีดาฟองนะคะ แพทย์ผู้ชำนาญการโรคระบบทางเดินอาหารและตับในเด็ก โรงพยาบาลวิมุตค่ะ สวัสดีคุณหมอหลิวค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วอร์ดเด็กของโรงพยาบาลวิมุตนะคะ เอ่อเรามาคุยกันในเรื่องของลำไส้ค่ะคุณหมอ คุณพ่อคุณแม่คงเคยได้ยินคำว่าลำไส้คือสมองที่สองของเด็ก อ่า จริงๆเลยว่าคำนี้น่าสนใจมาก คือสมองไม่ได้อยู่แค่ข้างบนอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ท้องของเราด้วยอะค่ะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ง่ายๆเลยลองสังเกตว่าถ้าวันไหนลูกรู้สึกว่าปวดท้องไม่สบาย ท้องอืด วันนั้นทั้งวันต้องคำง่ายๆ คือลูกจะพัง จะงอแงหงุดหงิดรู้สึกแบบเออไม่สบายตัวจังเลยค่ะแม่ เราก็เลยรู้สึกว่าเออลำไส้มันเป็นเรื่องของสมอง มันเกี่ยวกับสมองของเด็กจริงๆหรือเปล่าค่ะ วันนี้นะคะ คุณหมอหลีเป็นผู้เชี่ยวชาญ เราจะมาพูดคุยกัน อี พี แรกนะคะ เราจะคุยกันก่อนค่ะว่า ลำไส้หรือระบบทางเดินอาหารอย่างเงี้ย อย่างดอยเป็นคุณแม่ดอยก็อยากจะรู้ว่าเออมันทำงานข้างในยังไงอย่างเงี้ยคุณหมอหลิวช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ก็หมอเป็นหมอทางเดินอาหารและตับนะคะ
ค่ะ
อวัยวะในความดูแลคือทางเดินอาหารแล้วก็ตับ
อืม
ตับนี่ก็คือตับตับอ่อน หน้าตับเนี่ยมันจะมีถุงน้ำดีอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนทางเดินอาหารเนี่ยไล่ไปตั้งแต่ปากเลย ก็คือปากมีฟัน ฟันก็ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร
อืม ค่ะ
ให้เล็กลงนะคะ แล้วก็บริเวณเนี้ยมันก็จะมีเอนไซม์มาย่อย
อื
อาหารชนิดคาร์โบไฮเดรตให้เล็กลงแล้วก็พอผ่านจากปากก็จะเป็นคอหอย
ม อืมอืม ค่ะ
บริเวณคอหอยเนี่ยค่ะ
อืม
เมื่ออาหารผ่านเนี่ยเราก็อยากให้ไปหลอดอาหารเนาะ
อืม
ตรงนั้นก็จะต้องปิดไม่ให้ไปหลอดลม แต่ถ้าเกิดว่าตรงนั้นมีการทำงานที่ผิดปกติ
อ่า ค่ะ
ก็คือไปหลอดลมเราก็จะสำลักออกมา
อ๋อโอเค
เนาะ แล้วก็พอผ่านคอหอยก็จะไปสู่หลอดอาหารก็จะเป็นท่อยาวๆค่ะหลอดอาหารก็จะบีบไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
บีบคลายบีบคลายให้อาหารลงไปสู่กระเพาะ ตรงปลายของหลอดอาหารเนี่ยจะมีหูรูดอยู่
อืม
เพื่อไม่ให้กรดในกระเพาะเนี่ยย้อนขึ้นมา ถ้าหูรูดอันนี้ทำงานผิดปกติ ก็จะเกิดโรคกรดไหลย้อนที่เราเคยได้ยินกันค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะอืม
พอเข้าไปสู่กระเพาะอาหารปุ๊บ อย่างที่บอกไปว่ามีกรด กระเพาะอาหารเนี่ยที่ต้องมีกรด เพราะว่าเอนไซม์ในกระเพาะอาหารทำงานได้ดีในสภาวะกรดค่ะ
อื
ก็
ม
เอนไซม์หลักๆก็จะเป็นโปรตีน มันจะเป็นถุงใหญ่ๆ แล้วก็ย่อยอาหารกลุ่มโปรตีน
ค่ะ
แล้วก็ผ่านไปยังลำไส้ ลำไส้ที่คุณดอยพูดถึงเนี่ยมีความหมายสองอย่าง คือลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็ก จะถึงลำไส้เล็กก่อน
อืม
ลำไส้เล็กเนี่ยก็คือหน้าที่หลักคือทำหน้าที่ตามระบบทางเดินอาหารเลย ก็คือย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมอาหาร ทำทุกอย่าง
อืม
จะเห็นว่ามันสำคัญมากแล้วก็มีขนาดที่ยาวมากขดเคี้ยวอยู่ในท้องเรา
อืม ค่ะ
อย่างเด็กเล็กเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าแรกเกิดจนถึงหนึ่งปี ขนาดจะประมาณ สองถึงสาม เมตร
โอ้
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยหรือเด็กโตก็จะประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด เมตร
มันก็จะขดอยู่ที่เราเห็นในรูปร่างกายของคนเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอ
ใช่ก็จะขดอยู่ วกไปวกมา แล้วก็ในบริเวณนั้นมันก็จะมีพื้นผิวในการย่อยอาหาร
อืม
แล้วก็ดูดซึมอาหารผ่านไป
ค่ะ
แล้วก็พอไปลำไส้ใหญ่บริเวณนี้จะไม่มีการย่อยแล้ว
ค่ะ
จะเน้นดูดซึม
อืม
พอดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่ออกหมดก็จะเหลือเป็นกากไปยังอุจไปถ่ายออกมาเป็นอุจจาระค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอออกมาระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยค่ะจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการมาเป็นอุจจาระหลังรับประทานอาหาร
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าอาหารจะย่อยถึงลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กย่อยเนาะ แต่ลำไส้ใหญ่ดูดซึม
ย่อย ค่ะ
ถึงย่อยเนี่ยประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
อ่า
ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆ สมมติว่าลูกกินอาหารเช้า แต่กำลังจะเชื่อมโยงให้คุณพ่อเห็นว่าว่าเออในระบบขับถ่ายในหนึ่งวัน ลูกควรขับถ่ายหนึ่งครั้งใช่
ใช่ ก็ปกติก็ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ว่าการดูดซึมการย่อยในแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไป แต่นี่คือค่าเฉลี่ยที่พบ
อืม อืม ไม่ไม่ไม่ควรเกินสองวัน
ใช่
ดีจะดีที่สุด
ใช่ เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องท้องผูกกันอีกทีหนึ่ง
อ่าได้เดี๋ยวเรามีประเด็น ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจแล้ว เราเริ่มตั้งแต่อาหารเข้าปากบดเคี้ยวลงมาหลอดอาหารไหลลงมากระเพาะอาหาร อันนี้ว่าเพิ่งรู้ว่าลำไส้เล็กมีหน้าที่ย่อยด้วยอ่าพอย่อยเสร็จแล้วไปที่ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ดูดซึม แล้วก็ลงไปที่เป็นอุจจาระของเรา อันนี้คือระบบการทำงานของลำไส้
ใช่ค่ะ
เข้าใจกันแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเจอตัวปัญหา มันไปเจ็บไปปวดตรงไหนอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
โรคเกี่ยวกับลำไส้นะคะ จริงๆเรามีภาวะฉุกเฉินอยู่โรคหนึ่ง
อืม
ชื่อว่า
ค่ะ
โรคลำไส้กลืนกัน ภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ
intussusception
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเกิดจากลำไส้ส่วนต้นเนี่ยมันมุดเข้าไปในลำไส้ส่วนปลาย อย่างนี้
อ
เรากอดืกันไว้
ม
แล้วก็คือถ้าบริเวณนี้มันมีปัญหา มันก็จะขาดเลือดได้เพราะมันรัดอยู่ หรือว่ามีลำไส้อุดตัน
อืม
หรือว่าพอมันแน่นมากๆก็ลำไส้ก็จะแตกทะลุออกมาได้
ค่ะ
อันนี้พบในเด็กอายุประมาณ สาม เดือนถึง สอง ปี แต่ก็บวกลบได้นะคะ
อืม ค่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
บอกไม่ได้ บอกสาเหตุไม่ได้
อ๋อ โห
ใช่จริงๆก็มีสาเหตุจากยาจากวัคซีนบ้าง
อ๋อ
แต่ว่าบางทีก็เกิดขึ้นเอง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าอายุจะพบในอายุประมาณนี้ คือเด็กเล็กหน่อย
อืม เด็กเล็กหน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อวิธีการสังเกตของคุณพ่อคุณแม่ คือมันเป็นภาวะฉุกเฉิน
อืม
ในบางคนอาจจะต้องผ่าตัดหรือต้องได้รับการรักษาฉุกเฉิน อยากให้รีบมาโรงพยาบาล เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเราเป็นโรคนี้ก็คือเด็กจะดูปวดท้องมาก
ค่ะ อืม
ปวดเป็นเป็นหายหายเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็จะดูร้องกวนผิดปกติอันนี้คืออาการปวดท้องเนาะแล้วก็ในบางคนถ้ามีปัญหาลำไส้อุดตันแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ก็คือมันลงไปข้างล่างไม่ได้ มันก็จะทนขึ้นมา ก็จะมีอาการอาเจียน
อืม
มีท้องอืด
อา
ดูท้องตึงๆได้
ค่ะ
แต่มันจะมีคีย์สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า currant jelly stool
ค่ะ
Currant ก็คือผลไม้ที่มันคล้ายๆเชอร์รี่เป็นสีแดงค่ะ
อืม อา ค่ะ
เจลลี่ก็คือเยลลี่เนาะก็คืออึออกมาเป็นเหมือนเยลลี่สีแดงสดๆอันนี้คือเป็นโรคนี้
อา คล้าย ๆ เลือด
คล้ายๆเลือดแต่มันเป็นมูก
คือคือ อ๋อ เป็นมูก ๆ ก็คือเขาจะมีอาการอย่างที่คุณหมอบอก ก็คืออาจจะร้องกวนหงุดหงิดท้องอืดแบบงอแง
ๆใช่ท้องอืดปวด
แล้วก็อาจจะมีอุจจาระเป็นมูกเลือดออกมาด้วย
ใช่เป็นมูกเลือดออกมา
อย่างงี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ?
อย่างนี้ให้รีบมาซึ่งการวินิจฉัยก็ค่อนข้างง่ายนอกจากอาการดังกล่าวที่ชี้ไปทางนั้นเราก็คือมีหมอเอ็กซเรย์ค่ะเขาก็จะอัลตราซาวด์ให้แล้วก็จะเห็นว่าลำไส้มันกลืนกัน
อืม ค่ะ อา
เป็นรูปอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นรูปคล้ายๆโดนัทว่ามันซ้อนกันอยู่
อ๋อ
พอพอพบปุ๊บหมอเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะเป็นคนรักษาต่อไปเลยก็คือการรักษาหลักเนี่ยเป็นการดันให้ลำไส้ที่อยู่เนี้ยออกมาการดันอาจจะใช้ลมก็ได้หรือว่าใช้เป็นสารรังสีก็ได้ถ้าออกได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือจบเด็กก็จะไม่ปวดท้องอีกแต่ถ้าออกไม่ได้ก็จะนำไปสู่การปรึกษาหมอศัลยกรรมที่จะต้องผ่าตัดหรือว่าในบางคนที่มีลำไส้ทะลุหรือว่าลำไส้ขาดเลือดอาจจะต้องมีการตัดไส้ออกอะไรเงี้ยก็จะถึงหมอศัลย์เลย
อา อืม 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 ถ้าสมมุติผ่านการรักษาแล้ว เด็กจะมีแบบลำไส้จะเป็นปกติหายขาดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ?
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าแค่ดันออกมามันก็จะปกติค่ะ
อืมๆ แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้อะ มันจะเป็น ส่งผลยังไงบ้างคะ?
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันรัดนานมันขาดเลือดบริเวณตรงนั้นมันก็จะขาดเลือดแล้วก็ปวดท้องมาก
อือ ๆ ๆ ๆค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะติดเชื้อได้
อา
นำไปสู่ภาวะอื่นๆมากมายไม่ว่าจะติดเชื้อช็อกหรือว่าเอ่อลำไส้แตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ซึ่งตรงส่วนนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยสังเกตเนาะ
ใช
ก็คือ่ให้ checklist อย่างที่คุณหมอบอกไป ปวดท้องรู้สึกอาการไม่ค่อยดี งอแง มีท้องป่องด้วยใช่ไหมคะคุณหมอไม่กิน
ค่ะ ใช่ค่ะ หมอว่าถ้าปวดท้องมากแล้วก็เริ่มมีถ่ายเป็นเลือดอย่างเงี้ยมาเลยมาถามหมอก่อนว่าจริงๆถ่ายเป็นเลือดมันเกิดจากอะไรกันแน่
อา อืม เพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่ลำไส้กลืนกัน มันอาจจะเจอภาวะอย่างอื่นด้วยค่ะ
ใช่อาจจะเจออย่างอื่นด้วย
นอกจากลำไส้กลืนกันแล้วมีอาการอะไรอีกไหมคะคุณหมอ?
ก็จะมีคำว่าลำไส้อักเสบที่เราชอบพูดกันลำไส้อักเสบเนี่ยมันเป็นคำกว้างๆค่ะอ๋อบางทีเด็กๆมาเราก็บอกว่าวินิจฉัยว่าเป็นลำไส้อักเสบจริงคือภาวะท้องร่วงเฉียบพลัน
ค่ะ อืม อา
ติดเชื้อ
อ๋อค่ะ
เอ่ออาจจะเป็นติดเชื้อไวรัสก็จะมีชื่อคุ้นหูโรตาไวรัสอะดีโนไวรัสโนโรไวรัสที่ระบาดกันอยู่เรื่อยๆก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องมีไข้อะไรเงี้ยค่ะถ้าแบคทีเรียเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีชื่ออหิวาตกโรค
ค่ะ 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 อืม อา
อ่ะก็ชื่อ วี บี โอ เป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นชื่ออื่นก็ซัลโมเนลลาซัลโมเนลลาเนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่พบในพวกเนื้อดิบหมูดิบไข่ดิบืเวลาเราไปกินชาบูดิบๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ ม อาแล้วก็จะปวดท้องนิดหน่อย <chuckles> อา
ก็จะท้องเสียได้อะไรอย่างนี้หรือว่าเชื้ออีโคไลก็มีหรือในบางคนไม่ได้เป็นเชื้อเจาะจงอะไรเพราะเชื้อไม่เจอแต่ว่า
ค่ะ
ไปเล่นสิ่งสกปรกมาล้างมือไม่สะอาดอันนี้ก็เป็นได้ก็จับเชื้อได้ยากเชื้อในดินเชื้ออะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันอันนี้คือ
อาเอามือเข้าปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม อืม
ท้องร่วงเฉียบพลันที่บางทีเราเรียกว่าลำไส้อักเสบ
ค่ะ
ในอีกความหมายหนึ่งนะคะสำหรับลำไส้อักเสบก็คือลำไส้อักเสบเรื้อรังค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่า inflammatory bowel disease ย่อว่า
ค่ะ
ไอ บี ดี ค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็น สาม อย่างก็คือ Crohn disease ulcerative colitis แล้วก็ ไอ บี ดี ยู ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คำว่าเรื้อรังคือเป็นนานก็คือถ่ายเหลวเรื้อรังนะคะ มีปวดท้อง
อืม
แต่ว่าจะมีอาการอื่นๆให้เห็นด้วยคือมีแผลในปาก มีแผลที่ก้น
อ๋อ
มีผื่นปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้พบได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ยันคนแก่เลยนะคะแต่ว่าของเด็กที่ชัดเจนคือส่วนส่วนสูงน้ำหนักจะตกกราฟ
อืม ค่ะ
การเจริญเติบโตจะผิดปกติ เพราะว่าถ่ายเยอะน้ำหนักไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะสังเกตได้สำหรับการวินิจฉัยเนี่ยเราก็ต้องใช้การส่องกล้องแล้วก็เก็บชิ้นเนื้อไปตรวจค่ะ
ค่ะ อื ม ก็คือจริงๆเรื่องของลำไส้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันก็จะชัดเจนเนาะอย่างอย่างที่บอกเราคุยกันตั้งแต่ต้นว่าเด็กก็จะรู้สึกไม่สบายตัวหงุดหงิดงอแงถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วรวมกับถ่ายเหลวงอแงหงุดหงิดง่ายให้รีบพามาโรงพยาบาลเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่แค่โรคลำไส้กลืนกันมันมีลำไส้อักเสบหลายภาวะที่มันจะเกิดขึ้นนอกจากสองโรคนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหรือว่าลำไส้หรือว่า กระเพาะอาหารอะไรอย่างนี้ข้างในเราอย่างเงี้ยมีคุณพ่อคุณแม่ต้อง concern เพิ่มเติมอีกไหมคะคุณหมอ
อืมสิ่งที่อาจจะต้อง concern อยากให้เป็นดูแลตัวเองมากกว่าก็คือ
อ๋อค่ะ
ล้างมือให้สะอาดนะคะ
อืม
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะเล่นตลอดเวลาทั้งวันเนาะก็นำไปสู่การติดเชื้อได้หลายแบบ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าเชื้อมันลงไปในกระเพาะก็เป็นกระเพาะอาหารอักเสบก็มาแค่อาเจียน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าลงไปในลำไส้ก็จะมีถ่ายเหลวร่วมด้วย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้อง
อ๋อ
concern อะไร คือบางทีถ้าเป็นไม่เยอะก็อยู่บ้านได้ทานเกลือแร่
อา
แต่ถ้าเป็นเยอะคือภาวะขาดน้ำค่ะ
อืม
จะสังเกตว่ามีปากแห้งหรือว่าดูตาโรย แล้วก็ดูหน้ามืดอ่อนเพลีย
อืม
ถ้าทานไม่ได้ก็คือไม่มีอาหารเข้าไปทดแทน ไม่มีน้ำเข้าไปทดแทน ก็จะช็อกได้ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังต่อไป
อืมค่ะอย่างเด็กเนี่ยค่ะมันถ้าถ้าเราจะพูดไปถึงในเรื่องของตั้งต้นของลำไส้กลืนกันหรือลำไส้อักเสบเนี่ยมันนำไปสู่ภาวะมะเร็งหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอหรือมันคนละเชื้อคนละตัวอะไรเงี้ย
อืม ก็ มันอาจจะบอกได้ยากเพราะว่าเด็กมากเลยปกติในเด็กเล็กเรายังไม่พบมะเร็งขนาดนั้น
อืมค่ะ อืม
ยกเว้นว่าเป็นมะเร็งอื่นๆที่มาลามไปจนถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าใจเรื่องลำไส้ละได้สนใจในเรื่องของกระเพาะอาหารหรืออะไรการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีกระเพาะอาหารเด็กเล็กๆอ่ะเป็นโรคกระเพาะอาหารได้ไหมคะคุณหมอ
เป็นได้ค่ะ
อาอาการเขาเหมือนผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นได้อาการก็เหมือนผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะแต่ว่าการรักษาเบื้องต้นก็เหมือนผู้ใหญ่คือเราจะไม่ให้เริ่มยาเราให้ปรับปรุงพฤติกรรมก่อน
อ๋อ อืม อ
ให้ทานอาหารให้ตรงเวลา
ืม ค่ะ
ให้บให้ทานเป็นมื้อๆเนาะ
อืม
เด็กก็ไม่ควรทานเผ็ดอยู่แล้วไม่ควรทานเปรี้ยวอยู่แล้ว
อา ค่ะ
ก็ทานอาหารที่สะอาดอะไรอย่างนี้
ซึ่งสาเหตุของการเป็นโรคกระเพาะอาหาร ก็คล้ายๆกับของผู้ใหญ่
ใช่ใช่
แล้วจากที่คุณหมอตรวจคนไข้มามีเด็กเป็นกระเพาะอาหารหรือว่าโรคลำไส้แบบนี้เยอะไหมคะช่วง
ก็ส่วนใหญ่เด็กๆอะค่ะก็โรคกระเพาะอาหารเช่นกรดไหลย้อนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเพราะเขายังไม่มีความเครียดแล้วก็ยังอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ที่ทานอาหารได้ดีอยู่แต่ว่าโรคลำไส้อักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อหรือภาวะท้องร่วงเฉียบพลันเนี่ยพบบ่อยค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็การติดเชื้อจะมาช่วงหน้าฝนเป็นประจำ
เริ่ม
เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ
ตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อแล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เป็นวัคซีนจำเป็นแล้ว
ค่ะ
ก็คือโรต้า
อ๋อ
เนาะโรต้าเป็นหนึ่งในโรคท้องเสียที่บอกไปเป็นไวรัสชนิดหนึ่งแต่ว่าในสมัยก่อนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเราไม่มีวัคซีนที่เป็นจำเป็นคือไปฉีดเสริมไปไปหยอดเสริมเป็นวัคซีนเสริมแต่ตอนนี้
อืม อ่า ใช่
ต้องหยอดทุกคนแหละหยอดได้ตั้งแต่หกสัปดาห์เลยเป็นการป้องกัน
อ๋อ ค่ะ ก็คือ จำเป็นที่ต้องฉีดนะคะ
จำเป็นใช่
งั้นให้คุณหมอช่วยบอกวิธีการป้องกันอย่างที่บอกว่าเทปที่เรากำลังจะออนนี่คือในช่วงหน้าฝนพอดี
นะ
เชื้อโรคอะไรต่างๆที่มันมากับเด็กแล้วก็เปิดเทอมพอดีอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรจะให้ลูกดูแลสุขภาพช่วงนี้ยังไงดีคะ
ได้ก็สำหรับเรื่องการป้องกันนะคะวัคซีนจริงๆเรามีอยู่แล้วเป็นวัคซีนจำเป็นของประเทศไทยคือวัคซีนโรต้า
อืมค่ะ ค่ะ
ก็หยอดตั้งแต่อายุหกสัปดาห์ขึ้นไปค่ะก็หยอดให้ครบ
อืม
ปกติเราก็ให้หยอดไปเลยพร้อมกับวัคซีนตัวอื่นๆที่เรามาฉีดตอนสองเดือนสี่เดือนหกเดือนใช่
วัควัคซีนหลักใช่ไหมคะอืม
ก็ทำพร้อมกันไปเลยก็จะป้องกัน
ค่ะ
ไวรัสตัวนี้ได้นะคะ
อืม
สำหรับอันนี้คือแนวท้องเสีย
ค่ะ
แต่ถ้าแนวท้องผูกเนี่ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่จะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือท้องผูก
อ่า
ท้องผูกคือไม่ถ่ายอุจจาระ สองครั้งต่อสัปดาห์อันนี้คือน้อยกว่าสองครั้งต่อสัปดาห์ก็เรียกว่าท้องผูกหรือว่าถ่ายแข็งมากนะคะ
อื ม ค่ะ อืม
ถ่ายจนเป็นเม็ดกระสุน
อืม
หรือว่า ถ่ายแล้วมันติด บริเวณ
บริเวณก้น
ก้นแล้วเหมือนแบบไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแข็งมากอันนี้คือเรียกว่าท้องผูกทั้งหมดนะคะ
ของเด็ก ไม่ออกสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ก็คือก็จะต้องดูแลสุขภาพในช่วงนี้เหมือนกัน
ต้องต้องดูแลที่แนะนำก็คุณพ่อคุณแม่รู้อยู่แล้วก็คือให้ทานผักผลไม้กากใยเยอะๆแต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับหมอคือทานน้
ค่ะ อ่า
ำมันก็จะมีตามช่วงอายุแต่เลขคร่าวๆคือเกินหนึ่งลิตรซึ่งเด็กเล็กก็ไม่ค่อยเกิน
อืมอ่ะงั้นขอเกณฑ์คุณหมอนิดนึง
ค่ะ ถ้าเป็นหกเดือนแรกก็คืออย่างที่เราทราบกันก็เป็นนมแม่ล้วนไม่ได้ทานน้ำนะคะแต่หลังจากนั้นอายุหกถึงสิบเอ็ดเดือนให้ทานน้ำประมาณแปดร้อยถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ซีซีต่อวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พออายุหนึ่งขวบก็จำง่ายๆก็คือหนึ่งขวบก็หนึ่งลิตรหนึ่งขวบถึงสามขวบเนี่ยให้ประมาณหนึ่งถึง
อ่า
หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วพอสี่ถึงหกก็คือจะประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ถึงสองลิตร
อ่า
พอหกขวบขึ้นไปก็สองลิตรเลยง่ายๆใช่
ก็คือปริมาณเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ปริมาณเท่าผู้ใหญ่ทานนะคะอันนี้เราเข้าใจไปแล้วว่าน้ำที่เพียงพอมันจะช่วยให้กระตุ้นระบบการทำงานของลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารทำงานได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะในช่วงท้ายนะคะ อยากให้คุณหมอหลิวช่วยแนะนำวิธีการดูแลเรื่องของระบบทางเดินอาหารและระบบลำไส้ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็การดูแลเบื้องต้นคือการรับประทานอาหารนะคะ
อืม
รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่าลืมว่าต้องมีผักผลไม้ด้วยเน้นกากใยช่วยหมอเรื่องท้องผูกด้วย
ค่ะ <laughs>
แล้วก็เรื่องความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ
อืม
หลังเล่นแล้วก็ก่อนหลังรับประทานอาหารนะคะ ไม่นำมือเข้าปากด้วย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอย่างที่บอกไปปริมาณก็ต้องเหมาะสมในแต่ละวันนะคะ ส่วนเรื่องของอุจจาระเนี่ยก็อยากให้ระวังเรื่องท้องผูก ไม่อยากให้เด็กๆกลั้นอุจจาระนะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็เรียกว่าได้ครบถ้วนนะคะ เราได้รู้ตั้งแต่ ลำไส้ของเด็กทำงานยังไง ได้รู้เลยว่าตั้งแต่ปากลงมาหลอดอาหาร ลำไส้เล็กทำงานยังไง ลำไส้ใหญ่ยังไง แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ยังได้รู้วิธีแนวทางในการดูแลสุขภาพของลูก โดยเฉพาะเรื่องของโรคต่างๆเนี่ยค่ะ วิธีการสังเกต ถ้าเกิดลูกรู้สึกแบบท้องอืด มีอาการหงุดหงิดงอแง หรือว่าที่สำคัญก็คือถ่ายอุจจาระออกมาเป็นมูกเลือด ไม่ว่าจะยังไงให้รีบมาโรงพยาบาลก่อนนะคะ ก็ครบถ้วนค่ะ แต่ว่าเรายังอยู่กับคุณหมอหลิวใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอหลิวมากนะคะ อย่าลืมติดตามรักลูก Podcast ได้ที่ช่องทางของรักลูกนะคะ YouTube Facebook ค่ะ และนอกจากนี้เรายังมี Spotify และ Apple Podcast ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะคะ แล้วพบกันค่ะ